เบาะแสก็ได้นะครับเอาละครับมาปิดท้ายในช่วงนี้อีกหนึ่งประเด็นข่าวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กะรนก็ได้รวบแก๊งปลอมแล้วก็รูดบัตรเครดิตชาวต่างประเทศนะครับได้ของกลางทั้งเงินสกุลไทยแล้วก็ต่างประเทศครับรวมถึงเครื่อง
ค่ะ
skimmer เครื่องปริ้นบัตร iPad นะครับแล้วก็บัตรเครดิตทั้งที่มีข้อมูลแล้วก็ไม่มีข้อมูลถึง600กว่าใบจับได้เยอะทีเดียวนะครับซึ่งนะครับก็เนี่ยฮะมาดูเรื่องของมาตรฐานการป้องกันของประเทศไทยว่าต่ำไปหรือเปล่าครับ วันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับพันตำรวจเอกณัฐภาคินขวัญชัยพฤกษ์นะครับผู้กำกับการสภ.กะรนนะฮะพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับได้นำตัวนายวิโนทานทิยาการาชาครับอายุ 29 ปีครับนายอาเนสซารุนานครูณสลามนะครับอายุ 28 ปีทั้งสองเนี่ยเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ครับแล้วก็นาย งานะภูรแนนรัตนสปทีนะครับอายุ 51 ปีนะครับแล้วก็นายฮาซาอินกาซิมอายุ 31 ปีนายไกเซอร์แอบบาสอายุ 20 ปีนะฮะทั้ง 3 คนก็เป็นชาวนอร์เวย์ครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือมีเชื้อชาติศรีลังกานะครับถูกจับกุมได้ที่ โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยนาในนะครับอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตในเขตพื้นที่ป่าตองนั่นเองนะฮะพร้อมของกลางเนี่ยเป็นเครื่อง skimmer เครื่องปริ้นบัตรเครดิตนะครับ iPad บัตรเครดิตที่มีข้อมูลแล้วก็ไม่มีข้อมูลเนี่ย600 กว่าใบแล้วก็มีเงินสดไทยนะครับอีก
ค่ะ
800,000 กว่าบาทมีเงินสกุลต่างประเทศอีก 300,000 บาทนะครับก็เนี่ยฮะมาดำเนินคดีครับในข้อหาปลอมแปลงแล้วก็ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อการลักทรัพย์นั่นเองครับ
ค่ะพลตำรวจเอกณัฐภาคินนะคะก็ได้กล่าวด้วยว่าเนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะที่มาทำธุรกิจในจังหวัดภูเก็ตนะคะเขาก็ได้ให้การกับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในเรื่องการกวดขันติดตามจับกลุ่มแก๊งปลอมแล้วก็รูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์ชาวต่างชาติที่มักจะเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแถวแถวจังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดภูเก็ตและบริเวณหาดกะรนนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะจึงสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.กะรนนะคะออกทำการสืบสวนแล้วก็เฝ้าระวังติดตามคนร้ายชาวต่างชาติแล้วก็สังเกตนะคะเพราะว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยกลุ่มนี้กระจายใช้บัตรเครดิตเข้าไปกดเงินตามตู้ ATM ของธนาคารต่างๆในพื้นที่กะรนนะคะหลายต่อหลายครั้งจนผิดปกติค่ะแล้วก็ได้ทำการสะกดรอยคนร้ายเนี่ยจนทราบว่าพักอยู่ในโรงแรมดังกล่าวนะคะแล้วก็จากการเฝ้าติดตามอยู่หลายวันทำให้ทราบว่า นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ย เป็นแก๊ง skimmer อย่างแน่นอนนะคะเป็นแก๊ง skimmer อย่างแน่นอนค่ะจึงได้ออกหมายศาลนะคะบุกไปทำการจับกุมค่ะปรากฏว่าพบผู้ต้องหาทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะคะกำลังโอ้โหนับเงินสดนะคะทั้งสกุลไทยนะคะแล้วก็เงินสดของ สกุลต่างชาตินะคะรวมไปถึงมีบัตรเครดิตเนี่ยคือมัดเป็นกองๆนะคะแยกตามธนาคารที่ไปกดมาพร้อมด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะมีทั้งเครื่องสแกน skimmer นะคะแล้วก็มีเครื่องปรินเตอร์บัตรเครดิตแบบพิเศษบัตรเครดิตสีขาวทั้งที่มีข้อมูลแล้วก็กำลังรอใส่ข้อมูลดังกล่าวด้วยค่ะ
ครับผมก็ได้ผู้ต้องหามา 5 คนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหา 4 คนครับให้การรับสารภาพนะฮะว่าเป็นแก๊งสกิมเมอร์ที่ออกตระเวนใช้บัตรเครดิตปลอมกดเงินของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศและก็ชาวไทยจริงครับแล้วก็ทำงานกันเป็นทีมซึ่งก็มีหลายทีมกระจายก่อเหตุตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยแหมได้ยินแบบนี้แล้วใจไม่ดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากระบุครับว่า ในการป้องกันบัตรเครดิตของไทยเนี่ยนะฮะยังไม่ได้มาตรฐานทำให้เขาสามารถเนี่ยใช้บัตรปลอมในการกดเงินสดได้ง่ายนี่ผู้ต้องหาเขาบอกมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูแล้วนะฮะว่าจะเพิ่มมาตรฐานเรื่องของการกดเงินได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนายไกเซอร์อับบาสเนี่ยนะครับก็ยังปฏิเสธครับว่าไม่ได้ใช้บัตรของตนเองแล้วก็ ไม่ได้ร่วมก่อเหตุครับเพราะว่านายไกเซอร์เนี่ยไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่มีภาพกล้องวงจรปิดขณะที่ทั้งแก๊งเนี่ยนะครับ ใช้บัตรเครดิตปลอมไปกดเงินตามตู้ ATM นะทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่มีหลักฐานมัดตัวนะถึงจะปฏิเสธก็
ค่ะ
ต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานนะครับ
ใช่ค่ะ
มีแก๊งแบบนี้เข้ามาเนี่ยเป็นแก๊งต่างชาติด้วยแต่เราเนี่ยเสียชื่อนะ
ใช่ค่ะ
บางทีเกิดเหตุ